สีดำดุดุแบบนี้เขาเรียกว่าสีแห่งอำนาจนะครับผมนะมาแล้วกับเจ้า Toyota REVO 2.8G Rocco Prerunner 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมนะเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวมีไฟ daytime มาให้ ไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับผมนะแล้วก็ดูนะคิ้ว โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมนะได้แม็กลายเฉพาะนะสีดำหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะในส่วนของด้านในได้เป็นเบาะหนังนะครับผมนะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมนะได้เป็นพวงมาลัย multi ได้ cruise control มาให้เลขไมล์70,000ได้หน้าจอ touch screen มีมาให้นะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับผมนะได้ eco mode power mode จัดเต็มระบบมาเลย ส่วนด้านหลังนั่นเป็นเบาะหนังมีที่พักแขนให้นะครับผมเนาะกันตรงกลางมีแอร์มาให้ 2 ช่องแบบนี้กันเลยนะครับผมนะ sport bar ด้านหลังนี่โหหรูหราสุดๆสปอร์ตสุดๆเลยนะครับผมนะแล้วดูด้านหลังมีโครเมียมมาให้แบบนี้กันชนหลังสไตล์ Rocco แบบนี้ เอาไป 599,000 บาทนะครับผมนะหรือผ่อนเพียง 11,000 บาท ตลอดอายุสัญญากันไปเลย